สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวง่ายๆของตัว GunPla สเกลของ MG Gundam Heavy Arm EW นะครับ จะเป็นชุด IGEL UNIT ก็คือจะมี part เสริมเข้ามา แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมได้ลองฝึกทำสีดูนะฮะ ลองผิดลองถูกหรือจะให้พูดง่ายๆก็คือมั่วนะครับ ก็คือมั่วจริงๆครับตัวนี้นะฮะ ก็ทำสีไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหุ่นนะครับช่วงที่ว่าเป็นโครงไหนเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำนะครับ ก็จะทำตามพวกชิ้นส่วน part งานที่อยู่ด้านนอกของตัวหุ่นซะ เป็นหลักนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงนะฮะ ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์คอมเมนต์กันได้นะฮะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูแต่ละส่วนกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มที่ส่วนหัวกันนะครับ ก็ทำสีทั้งชุดเลยนะครับ ก็จะมี body สีขาวเนี่ยก็จะใช้ของ LimitedColor อันนี้นะครับแล้วก็จุดอื่นๆนะครับ ตรงหน้ากากตรงปากของมันเนี่ยก็ทำเป็นสีเงินนะครับ สีเงินก็ใช้สีของนี่ครับ LimitedColor เช่นเดียวกันครับ เบอร์ หนึ่งห้าเก้า Super Silver นะครับ ส่วนจุดอื่นๆ ตรงนี้สีดำ สีดำผมใช้สีของไกอานะครับ แล้วก็ตรงนี้สี เขียวแบบคล้ายๆจะเป็นสีเขียวแบบสะท้อนแสงอะแต่ว่าคือไม่ได้สะท้อนแสงนะ ก็คือจะเป็นสีเขียวอันนี้ครับนี่ฮะ light green ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสูตรของทามิยาเบอร์ เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ แล้วก็ตรงเขาเนี่ยนะครับ เขาตอนแรกมันเป็นสีเหลืองมั้ง คือผมก็จำไม่ได้นะว่าสีเดิมมันเป็นอะไรบ้างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองหยิบ part มาดู น่าจะสีเหลืองเนี่ย อันนี้ก็ทำเป็นสีเหลืองแบบออกเหลืองเขียวๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงกลางของมันตรงนี้เนี่ย ตอนแรกมันก็คือเป็นชิ้นส่วนแบบสีเดียวกันหมดเลย อันนี้ผมก็ลองพ่นสี สีส้มหรือสีแดงผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ก็คือเนี่ยถ้าเป็นสีส้มก็จะเป็นอันนี้ Scarlet ของไกอานะครับ ส่วนสีแดงก็จะเป็นของอันนี้ LimitedColor เบอร์ หกสิบแปด นะครับ เป็น two-tone ไปเลยตรงตรงเนี้ยนะฮะ ตรงกลางมันออกเป็นสีแดงส้มๆนะครับ ตัดกับเหลืองอ่ะนะครับ เออ พอทำแบบนี้ผมว่าเฮ้ยมันดูดูสวยดีอ่ะนะครับ อันนี้ก็อวยตัวเองนะฮะ อ่า ส่วนตรงหน้าผากตรงนี้เนี่ยน่าจะใช้สีแดงกับสีขาวผสมกันให้มันออกเป็นชมพูนิดนึงนะครับ สีเดิมของมันถ้าจำไม่ผิด อ๋อ เป็นสีแดงนะครับ นี่ฮะ เป็นสีแดง อันนี้ก็เลยลองลองเปลี่ยนสีดูเพราะว่าตรง อ่า ตรงหน้าผากตรงเขาของมันเนี่ยผมทำเป็นสีแดงมาแล้วก็เลยเออเฮ้ยลองเปลี่ยนดูก็แล้วกันเนอะเนี่ยก็เลยได้ออกมาเป็นสีชมพูนิดนึงนะครับ ตรงเขาตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเนี่ยก็คือทำเป็นสีทองแล้วก็สีดำตรงตรงนี้อ่าเนี่ยฮะคือมันเป็นสีเทาหมดเลยมั้งตรงเสาอากาศของมันตรงเนี้ยสีทองผมก็ใช้สูตรเดิมที่ผมชอบทำก็คือจะใช้ LimitedColor เบอร์เก้าขวดนี้ผสมกับ Super Silver หนึ่งห้าเก้าขวดนี้นะครับ ก็ พอผสมแล้วเนี่ยมันก็จะได้ทองอ่อนๆเพราะว่าไอ้เบอร์เก้าอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มมากนะครับผมก็เลยผสมเอานะครับแล้วก็ด้านหลังเขาเนี่ยก็ทำเป็นสีดำแบบนี้นะครับนี่ให้ดูคือข้างหลังเป็นสีดำข้างหน้าเป็นสีเหลืองสีส้มแบบนี้นะฮะโอเคแล้วก็สติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์ฟอยล์ที่เขาให้มาตรงหน้าผากเซ็นเซอร์ของมันแล้วก็ตรงลูกตานะครับอันนี้ก็คือเดิมๆไม่ได้ทำสีนะฮะถัดมาที่ body ครับก็มีหลายสีเลยนะฮะสีส้มก็คืออันนี้นี่ครับ Scarlet นะครับของไกอานะครับส่วนสีตรงกลางอันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกับตรงหน้าผากก็คือออกเป็นโทนสีชมพูนะครับแล้วก็ตรงเนี่ยตรงด้านข้างของมันตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีม่วงอ่อนๆก็คือพ่นสีเงินบางๆไปก่อน Super Silver แล้วก็พ่นสีม่วงบางๆไปสีม่วงก็จะเป็นของนี่ครับ ของมิสเตอร์เอ้ยไม่ใช่มิสเตอร์ไกอาของไกอานะครับเบอร์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสีม่วงอันนี้นะครับ ส่วนตรงหน้าอกเนี่ยก็ลังเลอยู่หลายวันเลยนะครับอันนี้ต้องบอกจริงว่าลังเลอยู่หลายวัน <laughs> คือจะเอาสีอะไรดีสีเดิมเนี่ยมันเป็นสีขาวใช่ไหมฮะสีเดิมสีขาวแต่ว่าเออเฮ้ยไปดู search รูปอะไรเงี้ยหาไอเดียอะไรเงี้ยนะครับก็ไปเจอตัว Heavy Arm Custom อ่ะที่อยู่ในภาค S S Walk อ่ะที่ว่าเป็นตัวสีเขียวอ่ะเออเฮ้ย ตัวหุ่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น custom สีเขียวใช่ไหมก็เลยเออเออลองเอาสีเขียวมาก็แล้วกันนะครับก็จะใช้สีเขียวของไกอานี่ครับเบอร์สองหนึ่งสี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ย ด้านในตอนแรกมันเป็นสีฟ้านะครับสีเอ้ยไม่ใช่สีฟ้าสีน้ำเงินนี่ฮะสีน้ำเงินคือ part อันนี้นี่นะครับก็ใช้สีม่วง เบอร์เดิมก็คือศูนย์หนึ่งเจ็ดอันนี้แต่ว่าอันนี้พ่นหนักเข้าไปนะครับพ่นหนักสีมันเลยเข้มกว่าตรงเอวของมันตรงนี้นะครับ อ่าส่วนจุดอื่นๆสีเหลืองก็สีเหลืองอันนี้ผมพ่นรองพื้นสีอะไรไปผมจำไม่ได้ น่าจะพ่นรองพื้นสีดำไปมั้งฮะแล้วก็พ่นสีเหลืองตามมามันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเหลืองสักเท่าไหร่นะฮะส่วนจุดอื่นๆอันนี้ก็ทำเป็นสีเทาแล้วก็สีเงินนะครับแล้วก็ตรงปืนอันนี้ก็ทำเป็นสีทองนะครับเวลาเปิดตรงอกของมันเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าตรงบานพับของมันตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากนะครับคือมันอาจจะไม่ได้บางแบบสุดๆอะแต่คือผมคิดว่าถ้าเปิดแบบเปิดมาเลยอะมันหักแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมเปิดเนี่ยผมจะใช้ มือกดเข้าไปนิดนึงเนี่ยกดตรงเนี้ยกดเข้าไปให้เหมือนแบบว่ามันเวลาขยับอะมันไม่เสียสีหรือยังไงผมก็อธิบายไม่ถูกอะคือจะกดเข้าไปอะเนี่ยฮะจะกดเข้าไปเนี่ยใช้นิ้วใช้แรงกดนิดนึงนะครับกดเข้าไปอ่าเนี่ยแล้วก็ อ้าออกมานะครับข้างนี้ก็เช่นเดียวกันครับเนี่ยต้องใช้มือกด อ่ะโอเคเมื่อกี้ดังแก๊กเลย อ่าโอเค เนี่ยเพราะว่าข้างเนี้ยมันเริ่มเป็นฝ้าแล้วตอนที่ผมประกอบแล้วผมลองลองเปิดปิด ช่วงแรกๆอ่ะคือมันเหมือนแบบถ้าปิดแบบไม่กดอ่ะถ้าปิดแบบไม่กดเนี่ยมันปิดไม่ได้เนี่ยมันจะแน่นเลยมันจะแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปิดหรือเปิดเนี่ยผมจะเอามือดันไปนิดนึงเนี่ยแล้วมันจะปิดได้ เนี่ยครับปิดได้ละนะฮะระวังกันนะครับ เอ่อข้างในเนี่ยอุ้ยขอโทษทีเอาใหม่ <laughs> ข้างในนะครับก็ทำสีทองสีเงินแล้วก็ใช้สีเขียวที่ว่าเป็นสะท้อนแสงนะครับตรงนี้นะฮะ ก็โอเคเนอะนี่ดูเป็นโครงในข้างในตรงนี้นะครับเป็นสีเงินสีทองนะฮะอันนี้พูดแล้วอวยตัวเอง <laughs> แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีทองอ่อนๆไปทางเหลืองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีเงินนะฮะ อ่าเป็นยังไงบ้างครับดูแล้วจ๋าปะอ่า นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาปิดกันครับก็เหมือนเดิมครับก็ใช้นิ้วดันไปนิดนึง เนี่ยดันไปนิดนึง พอมันพอมันแน่นแล้วเราก็ค่อยๆกดเข้าไป อืมได้ละ ถ้าเราไม่กดลงไปนิดนึงเนี่ยมันจะปิดไม่ได้เนี่ยคือปิดไม่ได้แล้วถ้าเราไปฝืนเนี่ยผมว่าเขี้ยวอ่ะเขี้ยวตรงนี้หักแน่นอนนะครับต้องระวังเนี่ยผมก็จะกดเข้าไปนิดนึง แล้วมันก็จะปิดได้อ่าเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปิดเวลาปิดตรง body ระวังกันนะครับ ถัดมาครับมาดูที่กระโปรงกันบ้างนะครับอันนี้ก็ทำสีสักเข้มไปเลยนะครับก็ออกเป็นสีแดงเลือดหมูหรือไม่ก็ออกเป็นแดงน้ำตาลนะฮะสีเดิมนะฮะสีเดิมคือสีแดงตรงกระโปรงของมันสีแดงสดเลยแต่อันนี้ทำเป็นสีแก่ไปเลยนะฮะส่วน ตรงนี้ก็ออกเป็นโทนสีส้มนะครับที่ว่ามี missile ตรงนี้เวลาเปิดตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็คล้ายๆกับตรง ตรงอกของมันเนี่ยเวลาเปิดก็ระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ตรง missile ก็ทำเป็นสีแดงก็คล้ายๆกับสีแดงอันนี้แหละแต่ว่าอันนี้จะดูสดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับพวก missile นะฮะ โอเค แล้วก็ตรงไหนอีกเนี่ยด้านหลังก็ สีแดงหมดเลยแต่ด้านหน้าตรงเป้าของมันเป็นสีขาวผมก็อ้าวเฮ้ย <laughs> โอเคช่างมันคือทำเสร็จแล้วไม่ไม่แก้แล้วนะฮะก็เลยเออเออช่างมันว่าดูดูแปลกตาดีอะไรเงี้ยนะครับส่วนตรงเอวตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเข้มกว่าชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ผมทำบางไว้แต่ชิ้นนี้เนี่ยทำเข้มนะฮะ โอเคก็กระโปรงหมดแล้วนะครับ ถัดมาครับมาดูที่แขนกันบ้างนะฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีที่แบบเริ่มวนๆแล้วนะครับก็จะมีสีแดงเลือดหมูตรงนี้นะครับสีเงินสีทองอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ จุดอื่นๆอันนี้ก็จะเป็นสีขาวเนอะอ้อตรงนี้ครับนี่นี่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีชมพูนะครับด้านในตรงนี้นะครับคือตอนแรกเนี่ยก็ลังเลอยู่ครับว่าเฮ้ยจะเอาสีโทนเข้มไปเลยดีไหมหรือว่าจะเอาสว่างอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาเป็นสีสะท้อนแสงอะไรเงี้ยนะครับก็ลังเลอยู่ครับสุดท้ายก็ จบที่สีชมพูนะครับคือตอนแรกเนี่ยจะใช้สีสีส้มอันนี้ซึ่งเป็นสีแบบสว่างไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยผมมีทำไปหนึ่งจุดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าทำตรงไหนนะครับส่วนลูกเล่นของมันนะครับก็เปิดออกมาแบบนี้นี่ก็จะมี missile นะฮะทั้งบนและล่างนะครับก็ด้านล่างเนี่ยจะมีด้านในเป็นสีทองส่วนขอบนอกก็จะเป็นสีเงินนะครับด้านบนก็จะเป็นสีทองอย่างเดียวนะครับส่วนที่ด้านหลังนะครับก็หมุนออกมาแบบนี้นี่ครับอ่าตรงนี้ก็จะทำเป็นสีเงินเช่นเดียวกันนะครับพอเปิดออกมาแล้วนี่ครับก็จะมี missile อีกแพ็คหนึ่งออกมาแบบนี้นะครับก็ดูแล้วว้าวไปเลยนะตัวนี้นะครับถัดมาครับมาดูที่ขากันบ้างนะฮะโทนสีหลักๆของขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะพ่นสีดำรองพื้นไปบางๆไปก่อนนะฮะแล้วก็พ่นสีขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะแบบไม่ได้ขาวสว่างไปเลยก็คือมันจะออกดูแบบขาวแบบมีคราบดำคล้ายๆเป็นเขม่าอ่ะนะฮะแล้วก็โครงในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเดิมๆนะครับอันนี้ไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับแล้วก็อันนี้ก็ คล้ายๆเป็นจุดขยับก็ทำเป็นสีทองตรงนี้นะครับแล้วก็ สีแดงอ่าสีแดงตรงนี้เนี่ย ก็ทำสีแดงใช้ LimitedColor เบอร์หกสิบแปดอันนี้นะครับแล้วก็พ่นสีขาวไปอีก จำไม่ได้ว่าพ่นสีแดงก่อนหรือขาวก่อน <laughs> อ่าโอเคคือไม่ได้จดเลยอ่ะคือแบบลองคือแบบต้องบอกจริงว่ามั่วจริงๆอ่ะตัวเนี้ยนะครับก็เลยเออเฮ้ยพอทำออกมาแล้วเฮ้ยโอเคเลยอ่ะเนี่ยก็คือ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกไฮไลท์ป่ะเออเนี่ยฮะคือแบบลองดูอะครับก็เลยได้ออกมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็ใช้สีส้มของ LimitedColor เบอร์หนึ่งเจ็ดสามขวดนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นสีส้มแบบสะท้อนแสงนะฮะแต่คือมันก็ไม่ได้สะท้อนแสงกับไฟ backlight อะไรเลยนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะสว่างมากเออก็คือถูกใจไหมก็ถูกใจนะแต่ว่า มันสว่างมากอะนะครับตอนแรกผมก็ ลองผสมพวกสีเทาดูคือ ให้ให้สีมันดู มนๆนิดนึงแต่ว่าทำออกมาแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยแบบ สีระดับเดียวกันผมก็เลยแก้อยู่ประมาณสองรอบนะครับจนสุดท้ายก็เออเอาแบบเดิมๆเลยคือไม่ต้องไปผสมอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะฮะก็โอเคเนอะ <laughs> โอเคมั้งอ่ะก็หมดแล้วมั้งตรงขานะครับแล้วก็ที่ฝ่าเท้านะครับก็จะเป็นสีโทนแดงเลือดหมูสีขาวเทาๆแล้วก็อันนี้เดิมๆนะครับอันนี้สีเทาอันนี้ทำสีนะนะครับก็ <laughs> ทำเหมือนไม่ได้ทำอ่ะเพราะว่าสีมันก็เหมือนกับสีของตัวเดิมของมันนะฮะโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นสีทองนะครับ ถัดมาครับที่ backpack นะฮะก็สีหลักเนี่ยจะเป็นสีเทาดำๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีทองนะฮะ แล้วก็ตรงพวกไอพ่นตรงนี้ก็จะเป็นสีทองแบบโทนเข้มไปเลยนะฮะ จุดอื่นๆก็ไม่มีอะไรอ้อตรงนี้จะเป็นสีเดิมนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันจะใส่พวกอาวุธหรือว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์ของมันเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ทำสีกลัวทำไปแล้วพอถอดเข้าถอดออกมันจะถลอกก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ถัดมาครับตัวมีดนะฮะก็จะมีทำสีเงินตรงใบมีดด้านนอกของมันตรงนี้นะครับส่วนด้านในเนี่ยก็ทำเป็นสีทองอ่อนๆนะครับอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีเทาเข้มๆนะฮะก็คล้ายๆกับสีเดิมของมันนะครับมามาดูที่โล่กันนะครับที่โล่เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าตอนแรกผมรองพื้นสีดำด้วยหรือเปล่าแล้วก็พ่นสีเงินนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆเป็นสีเกล็ดเพชรนิดนึงนะครับเพราะตอนแรกผมอะ ในความคิดผมอะคืออยากให้แบบดูแล้วมันคล้ายๆเป็นส่วนผสมของเหล็กอะมีสีเหล็กเข้ามาก็เลยเลยพ่นสีเงินเข้าไปมั้งนะฮะก็จะมีสีดำสีแดงนะครับก็น่าจะเป็นแดงอันนี้นี่ LimitedColor เบอร์หกสิบแปดนะครับแล้วก็สีเงินเนี่ยก็จะเป็น Super Silver ขวดนี้นี่นะครับพอทำเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับเวลาโดนแสงก็เหมือนแบบวิบวับนิดนึงนะฮะนี่นะครับส่วนด้านในนะครับด้านในตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีเงินมั้งอ่ะเนี่ยเห็นสีเงินชัดเจนแล้วก็ตรงโค้งตรงนี้ทำเป็นสีทองนะครับแล้วก็พ่นดำไปอีกรอบหนึ่งคล้ายๆเป็นพวกรอยคราบรอยเขม่าถัดมาครับก็มาดูที่อาวุธหลักของตัว Heavy Arm กันนะฮะนี่ก็จะเป็นปืนกลหนักใช่ไหมเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินสีทองอ่อนๆนะครับผสมกันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินไล่มาตรงนี้ก็จะออกเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ไล่มาตรงนี้อีกก็จะเป็นสีเงินสีทองคือแบบโอ้โหแบบตรงนี้ต้องบอกว่า ได้ความรู้ใหม่เลยอะตรงนี้คือแบบพ่นหลายหลายสีเลยอะนะฮะสนุกมากเลยเพลินมากแล้วก็เละนิดนึง <laughs> นะฮะโอเคส่วนตรงนี้ก็ทำให้เป็นแบบดูเป็นโครงเหล็กตรงนี้นะครับให้ดูเป็นโครงเหล็กก็ทำเป็นสีทองสีเงินแล้วก็ตรงกลางเป็นสีดำให้มันดูเป็นรอยคราบรอยเลอะส่วนตรงนี้เนี่ยก็ตอนแรกอะทำเป็นสีดำครับแต่ว่าตอนหลังอะมาเปลี่ยนใจพ่นสีเทาดีกว่านะฮะก็เป็นคนโลเลนิดนึงนะครับโอเคแต่ว่าโอเคอยู่นะผมก็ค่อนข้างที่จะ พอใจกับชิ้นนี้อยู่นะฮะเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงล่ะนะก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคไปดูอย่างอื่นกันนะครับส่วนไอ้ตรงถังพลังงานปืนของมันเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับตอนแรกทำเป็นสีดำอย่างเดียวเลยแล้วก็ตอนหลังอะพ่นสีทองบางๆนะครับแต่ว่า หนักมือไปก็กลายเป็นทองเข้มนิดนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็คือทำเป็นสีทองไปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นด้านบนนะครับส่วนสายพลังงานชิ้นนี้เนี่ยก็ตอนแรกอะทำเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตอนหลังอะเอออยากให้มันดูแบบมีรอยคราบเป็นโลหะเหมือนเดิมก็คือใช้สีทองกับสีเงินผสมกันสุดท้ายออกมาก็กลายเป็นสีทองอ่อนๆ <laughs> คือมั่วมากนะฮะนี่ถัดมาครับมาดูชุด part เสริมกันนะครับอันนี้ผมทำสีเขียวสองโทนนะฮะก็จะมีสีเขียวเข้มเบอร์สองหนึ่งสี่ของไกอาอันนี้ก่อนนะครับส่วนไอ้ตรงบานพับอะนะครับตรงบานพับอันนี้ใช้เบอร์สีเขียวไกอาเบอร์หนึ่งสามอันนี้นะครับคือตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าเฮ้ย ตรงบานพับจะเอาสีอะไรดีสีที่แบบไม่ใช่สีเขียวดีไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายก็เฮ้ยเอาสีเขียวอีกสีหนึ่งก็แล้วกันก็คือไปซื้อเพิ่มนะฮะแล้วก็ด้านในหรือว่าโครงในตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีทองตรงบานพับนะครับเดี๋ยวเปิดออกมานี่เนี่ยทำเป็นสีทองนะฮะแล้วก็ missile ก็คือสีเดิมนะครับก็คือออกโทนสีแดงนะครับตอนแรกก็เออตรง missile ตอนแรกผมอยากได้สีสีเหลืองสีส้มนะแต่สุดท้ายได้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับก็ไม่ได้แก้แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดออกมานี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเปิดได้หมดเลยนะฮะเอ้ยอย่าเพิ่งมันต้องเปิดตรงนี้ก่อนอ่าเนี่ยเปิดด้านในก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดด้านนอกนี่ครับ แล้วก็เปิดด้านนอก อ่ะนี่ฮะเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ ส่วนด้านในตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีเงินทองนะฮะถัดมาตรงล้อนะครับก็คล้ายๆของรถถังนะฮะก็จะมีทำเนี่ยฮะตรงล้อของมันเนี่ยนะก็ทำเป็นสีดำสีทองนะครับให้มันดูแบบเออเฮ้ยข้างในเนี่ยมันเป็นโลหะนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีดำให้มันดูเหมือนเป็นยางนะฮะก็อันนี้เนี่ยขยับอะไรไม่ได้นะก็คือมันเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับส่วนชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทำเป็นสีทองนะครับมันดูแล้วกลมๆคล้ายๆจะเป็นจุดขยับใช่ไหมผมก็เลยเออเฮ้ยทำเป็นสีทองดีกว่าเพราะว่าจุดตัวหุ่นเนี่ยผมก็ทำเป็นสีทองไปหลายจุดเลยนะครับ ถัดมาชิ้นนี้นะครับก็จะเป็น part เสริมที่เป็นชุดจรวดติดตั้งตรงขาของตัวหุ่นนะครับก็ ทำหลายโทนอยู่นะก็จะมีข้างตรงบานพับเนี่ยทำเป็นสีเทาแล้วก็ทอง <laughs> แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ทำเป็นสีส้มแต่ว่าคาบดำนะครับแล้วก็ตรงถังถังเก็บ missile ทำเป็นสีดำแล้วก็ตัดทองอีกทีนึงนะครับผลสุดท้ายก็เลยเป็นแบบนี้นี่ฮะเดี๋ยวเราลองเปิดดูนี่ครับเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ นะด้านหน้า นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ประกอบเป็นหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะครับทุกคนดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างฮะ จ้าบมานะครับแต่ผมรู้สึกว่าตรง body ตรงกลางตรงนี้นะครับที่ว่าบานพับเปิดออกมาสีเขียว รู้สึก fail <laughs> เพราะว่าสีทำออกมาแล้วเนี่ยมันไม่เข้ากับจุดอื่นของตัวหุ่นนะเนอะ แต่ไม่เป็นไรครับช่างมันนะเพราะว่าเราก็ทำมาแล้วนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์เรียนรู้กันไปนะครับแต่จุดอื่นๆโอเคก็ค่อนข้างที่จะถูกใจ ตัวเองอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆหุ่นกันนะครับนี่ นี่ด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็ค่อนข้างที่จะลุงลังนิดนึงเนอะผมว่าอุปกรณ์มันดูแบบเทอะทะนะฮะก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงดีนะครับ อย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้จรวดด้านหลังอะใช้งานไม่ได้แล้ว ตรงเนี้ยจรวดที่ว่าอยู่ตรงหัวไหล่ด้านหลังไม่สามารถเปิดออกมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ ขาตรง ตรงเนี้ยขาที่ว่าเป็นคล้ายๆรถถังก็สามารถปรับ ลงมาได้ อ่าเนี่ยฮะประมาณนี้ก็คือสามารถเอามาแนวนอนได้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะ เอาประมาณประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าขออนุญาตตัวนี้ผม ไม่เน้นขยับก็แล้วกันเนอะเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายรูปภาพนิ่งไว้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าขามันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมนะฮะ ตอนที่ผมประกอบอะผมอะประกอบผิดครับ แล้วก็เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู ชิ้น พี ซี จอยยางชิ้นนี้เนี่ยนะครับ ตอนที่ผมประกอบไปรอบแรกเนี่ยแล้วประกอบผิดครับ แล้วก็แกะออกมา พอแกะออกมาเนี่ยไอ้ตรงเขี้ยวเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยเนี่ยจะเห็นว่ามีรอยฉีกขาดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันขาดไปเลยนะฮะ แต่ว่าตอนแรกอ่ะก็โอเคอยู่คือประกอบได้ขยับอะไรได้หมดนะครับ แต่ว่าพอใส่ชุด แพ็คจรวดอันนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็แพ็คด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันหนักครับ พอมันหนักปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบหลวมไปเลยอ่ะตรงขาของมันข้างเนี้ยนะครับ ก็เลยจะ ไม่ขอขยับอะไรมากก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับนะตัวนี้ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเป็น MG ตัวแรกที่ผมทำสีทั้งหุ่นเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือแค่ตัวโครงในที่ว่าไม่ได้ทำสีไว้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้พ่นเคลียร์แล้วก็ไม่ได้ตัดเส้นด้วยนะครับ ดีคอน้ำที่เขาให้มาก็ไม่ได้แปะ คิดว่าคงไม่ได้แปะนะครับ ก็อาจจะมีพ่นเคลียร์นอกรอบแล้วก็จบที่ตรงนี้นะฮะ ก็ สวยหรือไม่สวยยังไงก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะตัวนี้ก็ถือว่า เหนื่อยอยู่เหมือนกันทำมาประมาณเกือบหนึ่งเดือน แต่ว่าหนึ่งเดือนที่ทำเนี่ยก็คือแบบทำวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำทั้งวันนะฮะช่วงนี้ก็งานเยอะด้วยนะครับเอาล่ะนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะ หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเราให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย